ไปดูที่จังหวัดสมุทรสาครนะหลายๆคนนี่บอกว่าเออสมุทรสาครนี่มันมันเป็นระลอกคลื่นจริงๆนะปลายสัปดาห์ที่แล้ววันละ สี่ห้าร้อย ลดลงมาเหลือวันละไม่ถึงร้อยล่าสุดไม่รู้ว่ายังไงเพราะว่า คือเวลาตัวเลขรวมสถานการณ์แต่ละวันเนี่ยบางคนบอกมันต้องดูสมุทรสาครเลยฮะใหญ่ๆแต่ปรากฏว่าเมื่อวานนี้สมุทรสาครจากที่ไม่ถึงร้อยเด้งกลับมาเป็นร้อยกว่านะคุณผู้ชมเมื่อวานนี้ตัวเลขของสมุทรสาครเจอรายใหม่อีกหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกรายกรอบสีแดงฮะซึ่งเป็นคนไทย ยี่สิบสาม ต่างด้าวอีก หนึ่งร้อยห้าสิบสาม กรอบสีฟ้าครับผู้ป่วยสะสมของสมุทรสาครรวมทั้งสองระลอกนะครับก็จะอยู่ที่ สองพัน อ่า สามพันห้าร้อยสิบเจ็ด รายนะครับ แต่ในจังหวัดสมุทรสาครเองเนี่ยเขาก็มีข่าวดีอย่างที่เล่าให้คุณผู้ชมฟังไปเมื่อวานนี้ในข่าวอรุณสวัสดิ์เรานำเสนอภาพผู้ป่วยที่ติดเชื้อแล้วไปอยู่ที่โรงพยาบาลสนามแห่งแรกของจังหวัดเขาที่ใช้ชื่อว่าศูนย์ห่วงใยคนสาครที่สนามกีฬากลาง ก็หายแล้วกลับได้ สองร้อยเก้าสิบสอง คนเมื่อวันอาทิตย์เมื่อวานนี้ปล่อยออกมาได้อีก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก คนมั่นใจได้เลยว่าเหล่านี้นี่คือหายเรียบร้อยมีใบรับรองนะครับประมาณบ่ายโมงเมื่อวานนี้เนี่ยคุณสุรศักดิ์ผลยังส่งรองผู้ว่าร่วมกับหน่วยงานต่างๆเนี่ยนะครับทำการส่งตัว แรงงานข้ามชาติที่ป่วยเนี่ยอีกหนึ่งร้อยแปดสิบคนซึ่งเคยกักตัวอยู่ในศูนย์ห่วงใยคนสาครแห่งแรกก็คือที่สนามกีฬากลางจังหวัด ปล่อยออกมาเป็นล็อตที่สองอันนี้ยืนยันเลยว่าเขาปลอดภัยตรวจไม่พบเชื้อโควิด สิบเก้า อีกแล้วนอกจากนี้คนเหล่านี้เนี่ยเนื่องจากป่วยแล้วหายแล้วตอนนี้มีภูมิด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ถ้ารวมกับล็อตที่แล้วสองร้อยกว่าคนแล้วก็ล็อตนี้อีกหนึ่งร้อยแปดสิบคนเท่ากับว่ามีแรงงานข้ามชาติที่หายแล้วก็ส่งตัวกลับไปที่ตลาดกลางกุ้งแล้ว สี่ร้อยเจ็ดสิบสอง คนแถมเดี๋ยววันนี้คุณผู้ชมจะมีอีกหนึ่งร้อยยี่สิบห้าคนนะครับ เดี๋ยววันที่ สิบสี่ มกราคมคือวันพฤหัสบดีก็จะมีอีกหกสิบเก้าคน พอหมดล็อตหกสิบเก้าคนของวันพฤหัสบดีเท่ากับว่าครบแล้ว ผู้ที่กักตัวอยู่ที่ศูนย์ห่วงใยคนสาครที่สนามกีฬากลางจังหวัด ไม่มีแล้วฮะหายหมดแล้วอ๋อนี่เป็นเรื่องดีจริงๆแล้วหายแล้วจะยังไงต่อเขาจะปิดพักศูนย์ก่อนทำความสะอาดฆ่าเชื้อปรับปรุงระบบอะไรต่างๆแล้วก็ประเมินสถานการณ์ต่อไปว่าเดี๋ยวจะต้องเปิดเป็นรอบที่สองตรงนี้อีกหรือไม่เมื่อไหร่ ส่วนตรงที่ปล่อยออกไปแล้วเหล่านี้เนี่ยทุกคนไม่มีใครอยากออกไปใช้ชีวิตข้างนอกยอมที่จะต้องถูกกักอยู่ข้างในตลาดกลางกุ้งเพราะญาติญาติครอบครัวของเขาอยู่ในนั้นตลาดกลางกุ้งตอนนี้เนี่ยยังมีรั้วลวดหนามล้อมอยู่นะครับเพื่อไม่ให้เดินทางอะไรกันกันไปมาเอาให้ชัวร์ที่สุดก่อนถึงจะเปิดตลาดอีกครั้งคาดว่าจะเป็นปลายเดือนนี้แต่คนที่เขาชัวร์แล้วว่าปลอดภัยเนี่ยเขายอมที่จะเข้าไปอยู่ข้างในรั้วตรงนั้นเพราะว่าเขาอยากไปหาครอบครัวของเขาซึ่งคนที่อยู่ข้างในนี้ก็ออกมารอต้อนรับทุกคนนี่บรรยากาศชื่นมื่นดีใจมาก ทีนี้ตัวตลาดกลางกุ้งเนี่ยนะครับพอไปถึงเนี่ยคนเหล่านี้เขาจะต้องเข้าแถวทำทะเบียนประวัติบุคคลเพื่อจะเข้าพื้นที่มันเป็นพื้นที่ควบคุมพิเศษอยู่เจ้าหน้าที่ตม.ของสมุทรสาครจะมาตรวจเอกสารให้กรอกข้อมูลต่างๆไม่ว่าจะเป็นหนังสือรับรองผ่านการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า แล้วก็พาสปอร์ตด้วยเข้ามาแล้วออกไม่ได้ถ้าจะออกต้องมีการเขียนคำร้องขอออกนอกพื้นที่ควบคุมและเมื่อได้รับอนุญาตให้ออกไปคุณจะไม่สามารถกลับเข้ามาใหม่ได้จนกว่าตลาดกลางกุ้งแห่งนี้จะกลับมาเปิดทำการตามปกติเอารั้วลวดหนามออกไปซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นปลายเดือนนี้นี่แหละนะครับ
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก นิวสิบแปด กันนะคะ